ซื้อเลขกันนะ เหรอ
จ้า
ครับผม ซื้อเลขนะครับซื้อเลขเนี้ย
จ้า
ปิดไปนี่
ยังค่ะยัง
อ๋อ ซื้อ35นะครับ
35อันจ้า
ฮะ
อัน
อัน ว่าสันเอา74นะครับ74
74ก็อันจ้า
อันอีกแล้วบ่ ห่วย เอา33ก็ได้สัน
อันจ้า
อัน แล้วไป เอา42 42 42อันบ่
อันคือกันจ้า
อันอีกบ่อยู่ ห่วยเอาว่าสันเอา78ก็ได้ครับ78
78ก็อันจ้า
ห่วย อันอีกบ่
แม่นจ้า
ซื้อตัวใดได้แน่นี่
ซื้อได้ก็00จ้า
00โอ้ ซื้อแม่มันหรอกสัน